ชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ
สวัสดีเจ้ามาพบกันในป่าเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดก่อนที่หิมะจะตกนะคะ คุณเลมโบ้ชวนมาจ้ะก็ป่าข้างๆบ้านนะคะเป็นป่าสนนะคะวันนี้ค่ะสวีเดนทางตอนใต้นะคะเรามาเก็บไปพร้อมๆกันเพราะว่าตอนนี้เห็นเห็ดแล้วจ้า คุณเลมโบ้อยู่ตรงนี้นะจ้าพี่น้องจ๋าเห็ดก็อยู่ตรงนี้ก็มีค่ะตรงนี้ก็มีอ่ะเก็บใกล้ๆก่อนนะคะ เห็ดดำหรือว่าทรัดขั้นตะแหลนแล้วนะคะวันนี้พาพี่น้องมาฟินในบรรยากาศอีกแล้ว เปิดคลิปมาก็ได้เก็บได้เล็มจ้ะ วันนี้เอาตะกร้าเล็กมานะคะ เต็มตะกร้าเล็กนี่ก็จะกลับบ้านจ้ะคุยกันว่าอย่างนั้นนะถ้าเต็ม ตรงนี้ก็มองหาสักนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เห็นอยู่ สองสามจุดเก็บแล้ว มาออกก็ กำลังกายกันนะพี่น้องอ่านี่ง่าย นี่จ้ะ โอ้ มีเยอะอยู่ มีเยอะอยู่นะคะ วันนี้ใส่ถุงมือสีขาวให้พี่น้องเห็นชัดๆนะ มีค่าต่อจิตใจมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูพี่น้อง เสียงรถพี่โบดังนี่อบอุ่นมากจ้ะ แกเพิ่งกลับจากไป ขอใบรับรองแพทย์มานะจ๊ะ แกเป็นคนชวน ชวนตั้งแต่เมื่อวานแหละ <laughs> แต่ว่าฝนตกไงคะเมื่อวาน อมฮ้อนอยู่นะคะพี่น้อง กุเลมโบยัดใส่ปากให้ <laughs> แกซื้อฮอนไอ้ขิงฮอนมาให้จ้ะ สงสัยเอามาให้นักร้องในป่าเห็ด ถ้าเสียงใสๆเสียงดีๆมีเห็ดเก็บ ก็จะมีเสียงพุงเสียงเพลงมากล่อมพี่น้องอีกแล้ว <laughs> ถ้ามีเห็ดนะถ้าไม่มีเห็ดก็กลับบ้าน ดูมอสซะก่อน นี่นะตรงนี้ที่ เราเก็บเขาไว้คราวก่อน ดอกเล็กๆแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ ไม่พ้นหญ้ามาเลย บรรยากาศที่ฟินที่สุดก็คือมีแสงแดดมานะคะ แสงแดดมาแบบนี้ หาเห็ดไปด้วยนะจ๊ะ หาเห็ดไปด้วย แสงแดดพี่น้องจ๋า จ้ะนี่เป็นซุ้มล่าสัตว์ของนายพรานนะคะในช่วงฤดูหนาวจ้ะ <laughs> แกก็ลัดเลาะอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง นี่จ้ะที่เก่าเวลาเดิมข้างบ้านแหละพี่น้องซุ้มเดิมนะคะ พาพี่น้องเดินไปตรงนี้ก็ได้เก็บแล้ว เพราะว่าเราขยักดอกเล็กๆเข้าไว้นะคะ พี่โบเลื่อนรถตาม เราก็คงจะ เก็บได้บริเวณใกล้ๆบ้านนี่แหละเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดด <laughs> ลงไปตรงนี้ เจอแน่นอนจ้ะนี่ เจอแน่นอนเพราะว่า เราขยักเล็กๆเข้าไว้นะคะ ถ้าสัตว์ไม่เอาไปกินก่อนหรือว่า นายพรานไม่มาเก็บซะก่อนจ้ะ โหบรรยากาศพี่น้อง ฟินมาก ดูแสงอริยธรรม อากาศแจ่มจริงๆ เสียงรถพี่โบ <laughs> แกคุยกับญาติอยู่จ้ะ อืม แอบมีอ่ะน้อง มีคนไอมีคน สวยงามมาก ว้าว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 โห นู่นจ้ะ หนึ่งดอก สองดอกอ่อนๆโอ้โห นู่น สามสี่ห้าหกว้าวว้าวว้าว เยอะอยู่นะ ค่อยๆเล็มไปจ้ะ มีความสุข ทุกครั้ง <laughs> ที่ได้เข้ามาเก็บเห็ดจ้า เจอแล้วเห็ดจ้ะ โอ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะพี่น้องที่น่ารักทุกท่าน อากาศหนาวเริ่มมาเห็ดของเราก็จะได้เก็บ ไม่กี่วันแล้ว ปีนี้ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม เอฟ ซี เลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ไม่มีชื่อปรากฏขึ้น ใน คอมเมนต์นะคะ ก็มีให้อ่านเป็นบางท่านหอมก็จำ คำบรรยายได้ จ้ะวันนี้เดี๋ยวมาเก็บเห็ดเอ่ยชื่อเอ่ยนาม เอฟ ซี นะคะแล้วก็ ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าอ่าน อาจจะ ไม่ทั่วถึงนะคะ เอาเท่าเวลามี ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะ จะขอเอ่ยชื่อเลยนะคะ เริ่มจาก คุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดหรือว่าคุณปัทมาพรทองมั่งนะคะ คุณแม่สายทอง ผ้าไหมเพื่อนของคุณยายนะจ๊ะ คุณยายบุญอุดรอยู่ทางภูเก็ต คุณยายอวยพรพิมพ์ทองค่ะ คุณยายล้วน และคุณยายพรทางขอนแก่น คุณพี่ออนนิชาศรีสว่าง คุณพี่ตุ๋ยธัญลักษณ์โคชรัตน์ คุณแก้วใสๆพร้อมกับฟ้าสวยๆจ้ะน้องฟ้าฟ้าด้วยนะจ๊ะ น้องออนอรไทยจ้ะคุณพี่นางรัตนาผสมศรีนะจ๊ะน้องที่คำพร นครศรี น้องสุรพีคนนี้ชอบเสียงเพลงมาก น้องวันเยอรมนี น้องเสน่หวังเชิม น้องเสน่หวังชุ่มกลางเยอรมนี คุณพี่โสพิธาสุวรรณดิษฐากุลทางท่าวุ้ง น้องยุยุวดีวาตาเบ้อยู่ทางญี่ปุ่นค่ะ น้องการสาวยโสเปโก้อยู่นครเบลเยียม ทามนวันสีแก้วอยู่ทางสุโขทัย น้องไก่พิกุลศรีพะวงอยู่ทางบึงกาฬ อ่าน้องแป้วทองพูนโยยรำนะจ๊ะน้องแปงน้องละไมชำนาญกิจนะคะเห็ดมีไหม อ่าบอกด้วยบอกด้วยค่ะกำลังนึกชื่อ เอฟ ซี อยู่ โอ้โห เจอขนาดนี้ เรียกยายหนูลาดกระบัง มาช่วยเก็บเลยค่ะ มาพร้อมกับอารมณ์ขำๆทุกที สำหรับท่านนี้นะคะ คุณทองหลังเราลาพระอ่ะน้องออมแอมด้วย คุณพี่เฉลียวรัศมีนะคะ คุณละเอียดสนอกลางค่ะ แล้วก็ คุณปิยรัตน์แซ่เล้า โอ้ย สวยมากเลย คุณพี่เยาวภาเอี่ยมสะอาด คุณพี่สมจิตเพชรทองค่ะ คุณพี่ธารดี คุณพี่เกสร น้องปทุมทิพย์สายหวาน พี่จันหอมมุนใจตั้งเชียงไฮ้ พี่สาวอุทุมพรจากจังหวัดแป้เจ้า แล้วก็คุณสมศรีพรหมประสิทธิ์โตย น้องทะมนวันศรีแก้วอ่ะทางสุโขทัย สายใจไทยแลนด์ติดตามอยู่ไหมอ่าแม่นก น้องนกชนกนันทาง ชลบุรีรีรี คุณพี่ปราณีมีรุ่งเรือง น้องปอหรือว่าน้องจุลีพรขุนหวานจ้า กาญจนากาญจนานะคะ คุณซัมซุง คุณสมจิตด้วยนะคะ อ่าน้องเล็กๆน้องเล็กๆ ไอ้ยะไอ้ยะ จะลืมชื่อ เอฟ ซี ไหมพี่น้องเอ๋ย เป็นกระจุกกระจุกเลยตามตาม โอ้ย เป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ เก็บค่ะเก็บโห เอฟ ซี จ๋ามาช่วยกันเก็บเร็วโอ้ยมาจ้ะ ช่วยกันเก็บน้องหนูพวงวงอุปะนะจ๊ะลูกสาวที่น่ารักด้วยนะจ๊ะมะนาวจ้ะ สุการดานันทโสอ่ะมามามาช่วยกันเก็บ หูสุดยอดสุดยอด คุณพี่ละเอียดสนอกลางนะคะคุณสงวนทับอาสาจ้ะ มาช่วยหอมหน่อยจ้าแล้วก็มีน้องอีกท่านหนึ่งนะ อ่านชื่อไม่ออกจ้ะอยู่ทางอเมริกา ค่ะคุณพี่แก้วตาอยู่ทางเหนือสวีเดน น้องเดือนเพ็ญจำปาสินนะคะ น้องสาวคนนี้ไม่ค่อยได้เอ่ยชื่อ น้องเป็นคนที่แชร์ประจำเลยจ้ะ คุณพี่อำไพ จะเริญวงด้วยนะคะ โหเป็นกอบเป็นกำเจอเห็ดเยอะๆจำชื่อ เอฟ ซี ไม่ได้แล้วตอนนี้ คือมันตื่นเต้นน่ะถ้าจะจำชื่อแม่นๆคือมันต้องต้องมีสมาธินะพี่น้อง หอมก็ ไม่ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือแต่ก็ได้รับพร จากสวรรค์คือความจำนี่แหละจ้ะใช้ชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้คือ ความจำเอาเอาเอาจะเต็มตะกร้าแล้วคุณพี่ยุพินอังกินนันทางจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ แล้วก็ น้องรัตดาด้วยจ้า คุณแม่จันเพนคุณแม่ดำจันนาด้วยนะคะ คุณพี่กัญญนัทรามโยธิน น้องบุปผา นิตยกันค่ะ แล้วก็ น้องกัลยาอัครสุขบุตรนะคะ พยาบาลคนสวยทางโรงพยาบาลราชวิถีจ้ะ อ่ะนกหนูปูปีกร้องกระเจิงเลยจ้ะ แม่หอมมาแล้ว ห่างไกลจากพ่อโบด้วยนะคะ อยู่คนละฝั่งกันจ้ะแต่ว่าไม่ไกลถนน นี่นะคะ ถนนจ้ะ สิ่งที่บอกคุณสามีว่าถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสฉันจะเข้ามาป่านี้นะคะ Hear of my ก็คือคอยฟังเสียงฉันนะ คือเสียงโทรศัพท์ เสียงตะโกนเรียกรถอะไรประมาณนี้จ้า คุณอิ่มบุญอิ่มใจด้วยนะคะ อ่ายายเจิมชนบทสวีเดนนะคะยูทูบเบอร์ช่องดังก็ เคยเข้ามาติดตามชมช่องเหมือนกัน ตอนนี้อยู่เมืองไทยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ ขอบคุณช่องต้อหลาพาเพลินนะจ๊ะ น้องต้อให้เกียรติเข้ามาทักทายอยู่บ่อยครั้งค่ะ ยายตะ เมียฝรั่งชนบท ก็เดินทางกลับเมืองไทย คนนี้ก็ใจดีกับหอมตลอดนะคะ ขอบคุณมาก ที่ลืมไม่ลงและก็คงไม่มีวันลืมในชีวิตนี้ก็คือ แม่ขวัญสวีเดน หรือว่าช่องแม่ขวัญ สวีเดนนะคะ เป็นผู้อุปถัมภ์ช่องเล็กๆของผักกาดหอมให้มีวันนี้ พร้อมกับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านจ้ะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ แม่ครูหรือว่า เจ้าของโปรไฟล์หิ่งห้อย ในทุ่งนานะคะ ที่สูญเสียคุณพ่อผู้พันไปนะคะ คุณแม่ก็ติดตามมานาน แล้วก็ เงียบไประยะหนึ่งนะคะ ท่านก็ได้มาบอกว่า ทำใจไม่ได้เลย คุณพ่อผู้พันเสียไปแล้ว ก็ติดตามผักกาดหอม นี่แหละได้ดูเพลินๆคลายเหงาไป ต้องขอขอบคุณมากนะคะ คุณแม่ ขอบคุณทุกท่านด้วยจ้ะ
คุณพี่ไข่มุกมะลิทองค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้บอกไม่ค่อยสบาย น้องเอวริน หรือว่า น้องเอลงสมบูรณ์นะคะ คุณพี่ อรุชามีพรทางโคราชด้วยนะคะ คุณอติปกระมิแน่ คุณคนึงหา คุณโชติกาค่ะ น้องแก้วตาด้วยนะคะ แล้วก็น้องนิพาพร ทั้งสองนิพาพรเลยนะคะ น้องนิพาพรทองคำด้วย น้องปรางทิพย์พรหมทอง น้องเดียทางสระแก้ว คุณนุชออนอนันต์ด้วยนะคะ แล้วก็คุณนุชซี่เตาปูนจ้าน้องแนนทางมาเลเซียอ่าน้องเยาเยามิทางมาเลเซียด้วย ธนัตตาวงใจหรือน้องตายทางอเมริกานะคะ คุณผีเรนู หรือว่าพี่แหมวทางชุมพรเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ น้องโสภิตทางฟินแลนด์ น้องสาวตังบ้านนะคะ ตามด้วยคุณป้านารีรัตน์จุลกะ หรือว่าคุณป้าต้อย ผู้ใหญ่ใจดี แม่นกอุระแสง คุณแม่บุญพินด้วยนะคะ คุณประภัสสรจิตเกต และก็น้องจูดี้ด้วยจ้า คุณซาร่าเอ่ยหรือยังเนาะถ้าเอ่ยซ้ำต้องขออภัย ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษนะคะ คุณทองเหรียญประนมศรี น้องนิตยาด่านกุลด้วยนะจ๊ะ
จะเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่น้องจ๊ะเพลิดเพลินไปกับ การเก็บเห็ดของเราค่ะ ในจุดนี้มีเยอะ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงพี่โบ้แล้วจ้ะ แต่ว่าพี่โบ้อาจจะได้ยินเสียงผักกาดหอม พอเสียงเพลงนะคะ มันก้องภูเขาจ้า โหสมการรอคอยจ้าโหพี่น้อง เยอะเยอะจ้ะ อ่าขอ งดเอ่ยชื่อไว้ก่อนนะคะ <laughs> มาเรามาโฟกัสกันที่เห็ดแล้วค่ะทีนี้ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ท่านใดก็ต้องขออภัยนะคะ อย่างงอนนะคะ แนะนำชื่อมาแล้วกันค่ะ แล้วก็คุณชลิตาเฉลิม อ่าอะไรสักอย่างนี่แหละ นามสกุลมาไม่ครบนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะ แต่เห็ดของเรา มาเต็มเลย <laughs> อืมไม่น่าเชื่อเลยว่าเรายังมีโมเมนต์เก็บเห็ดอยู่จ้า เป็นการเก็บเห็ดหนีหิมะนะคะ ภายในอาทิตย์นี้หิมะมา เห็ดของเราก็ อาจจะเฉาจ้ะแต่บางปีเราก็เก็บ ทำท่ามกลางหิมะก็มีจ้ะ หูยพี่น้องเยอะมากเลยค่ะ นู่นน่ะ ขึ้นไปภูเขานู้นเลย เก็บเก็บค่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะ ร้องเพลงให้เจ้าป่าเจ้าเขาฟังเนี่ย ท่านก็ประทานพรเห็ดให้ทุกครั้งเลยค่ะ สิ่งดีๆก็พูดเอาค่ะ ไม่งั้นเขาคงไม่มีการบนบานศาลกล่าว เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ลูกช้างก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะเจ้าค่ะ ที่ท่านได้ ดลจิตดลใจให้ได้เห็นเห็ดเยอะๆจ้ะ เยอะก็คือ <laughs> ไม่ได้มากมายเหมือนช่องอื่นนะคะ ช่องนี้มันเป็นถิ่นที่เห็ดเห็ดไม่มีจ้ะ โอ้พระเจ้า ความมักน้อยของเรานำตะกร้าเล็กมา เต็มตะกร้านะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามีเวลาอากาศไม่ปิด เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆ ด้านหลังก็มีย่ามจ้ะ แล้วก็ในรถก็มีตะกร้าอีกหลายใบจ้ะ ขอให้มีเห็ดเถอะเนาะ โอ้โห สุดยอดอะ สู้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  <laughs> เป็นกำลังใจให้กับทุกคนจ้ะ
โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้วเพื่อน กี่ปีจะลับเลือน ฝากเพลงคอยย้ำเตือน หวนให้ จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจชิดไกล เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางไม่ร้างไกล หมายมั่น ขุนเขาไม่อาจขวาง สายทานเที่ยงทำได้ ความหวังยังพริมพราย เก่าตายมีใหม่เสริม ชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์รักเราไม่คลอนคลางแคลงแนงนาย ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องคน ผู้ทุกทนตลอดกาล
ก็ขอบคุณหลานลุงทิพย์มากๆเลยนะคะ บอกป้าผักกาดหอมคือไอดอลของหนู แล้วก็ขอบคุณคุณภัทราวดี คุณนุพันธ์นะจ๊ะ แล้วก็น้องภัทราวดีโฮมเอลหรือว่าน้องก้อยด้วยนะคะ หลายท่านไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ย้ำอีกครั้งนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยฮะ <laughs> คุณเลมโบ้ขึ้นมาตามพี่น้องอ๋อ อย่าแอะฮะอย่าฟูลโคยแอนสเกงฟูลโคยเต็มตะกร้าค่ะนู่นนู่นแกก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์นั่นแหละพี่น้อง รูปปาลิเต <laughs> บอกให้ตะโกนนิดหน่อย โอ้โห อยู่โน่นนะคะ อย่าอย่าอย่าเข้ามาหนูพ่อกะ อย่า แกเห็นเห็ดอีกด้วยพี่น้อง เนี่ยรถเราจอดอยู่ตรงนี้แหละ ซ้ายมือนี่แหละ เป็นถนนนะคะ แอสเกร Tack så mycket เข้ามา hälsa på mig jättekul ดีใจดีใจมีความสุข บอกขอบคุณที่มาหาฉันมาทักทายฉัน แค่นี้ก็อบอุ่นแล้วจ้ะพี่น้อง การ ตะโกนของเราก็คือ เอ่อ ไล่ไล่สัตว์ป่า <laughs> ออกไปไกลๆ จ้าเป็นยังไงบ้างคะ คุณวรรณภาสุรธรรมจัญญาด้วยนะคะ จากคลิปนี้ก็คงจะมีเรื่องเล่ายาวๆให้กับ เอฟ ซี ได้เขียนมา ให้อ่านอย่างละเอียดนะคะ อย่างเช่นคุณพี่เยาวภาเอี่ยมสะอาดนะจ๊ะ แล้วก็ มะนาวหมูปิ้ง ลูกสาวที่น่ารักขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจจ้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าป่าเห็ดฟังเพลงเพลินๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ไปพร้อมๆกันจ้ะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะคะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมกับคุณลัมโบ้ขอลากลับบ้านก่อน พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ